ชื่นชมผลงานสาวน้อยมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม แฟนคลับ FC นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกๆคนเลยก็แล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวเคนคนโก้นะครับ คนบ่โก้พี่น้อง แต่ว่าใส่ชื่อโก้ไว้ก่อนนะครับผมพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้เคนสิมาเว้าถึงประเด็นที่ว่ามีกระแสดราม่าอยู่ในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือกระแสดราม่าระหว่างหนุ่มโจนะครับผมกับน้องหล่าสาวลาวผมที่ไปออดิชั่นนะครับผมในเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ถือว่ามีกระแสดราม่าค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ที่หนุ่มโจตัดสินใจที่จะบ่รับนะว่าเพราะเหตุผลอีหยังนะครับ และหลายๆเหตุผลนะครับผม เคนในฐานะที่เคนเป็นคนลาวนะครับ ในฐานะที่เคนก็เป็นคนลาว และเคนสิมาเว้าในประเด็นนี้นะครับผม แล้วคิดว่าพี่น้องน่าจะเข้าใจหลายขึ้นนะครับ แล้วเป็นหยังหนุ่มโจคือบ่รับ และการร้องการลำนะครับผม น้องก็พอร้องได้ลำได้นะครับ พอที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ แต่หนุ่มโจบ่รับเข้าวงสาวน้อย ผมได้เฮามาวิเคราะห์นำกัน แล้วเคนสิเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ กับหลายๆประเด็น ถ้าถามว่าเคนภูมิใจบ่ เคนภูมิใจนะครับ เพราะว่าเคนเองก็ติดตามผลงาน ชื่นชมผลงานสาวน้อยมาตลอดนะครับ ถ้ามื้อหนึ่งมีคนลาวที่จะได้มีโอกาสมายืนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นหมอลำที่ว่าเบอร์ต้นๆของประเทศไทย เป็นหยังเคนเป็นคนลาว เคนจะบ่ภูมิใจนะครับ อ่ะ นะครับผม เดี๋ยวเฮามาเข้าสู่ประเด็นหลักกันเลยนะครับ ที่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่รับนะครับ คือมันมีหลายอย่างนะครับผม ในฐานะที่เคนเป็นคนลาว การที่เคนจะไปสมัครงานนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยาก ระหว่างข้อกฎหมายไทยนะครับผม กับการทำงานอยู่ประเทศไทย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ต่างชาตินะครับผมสิมาทำงานเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ทางด้านข้อกฎหมาย ถ้ามันมีประเด็นแล้ว มันจะเป็นเรื่องที่แก้ยากนะครับ คือการที่เพิ่นรับบ่ได้นะครับผม คือมันสิมีอยู่สองประเด็นหลักๆนะครับ นั่นก็คือน้องหล่า หนึ่ง พาสปอร์ตนะครับผม หนึ่ง พาสปอร์ต ถ้าจะทำงานอยู่ประเทศไทยได้ พาสปอร์ตของน้องหล่าต้องเป็นพาสปอร์ตที่เฮ็ด MOU มา เฮ็ด MOU มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะครับผมพี่น้อง ต้องมีนายจงนายจ้างไปเซ็นรับ ต้องมีนายหน้า ต้องมีเอเจนซี่ ต้องไปแล่นหนังสือประกอบเอกสาร แล้วมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากหลายอย่างนะครับ แล้วที่นี่นะครับผม หลายๆคนก็ว่าใช้พาสปอร์ตท่องเที่ยวได้บ่นะครับ เพราะว่าเห็นหลายๆคนก็ใช้พาสปอร์ตทำงาน พาสปอร์ตท่องเที่ยวทำงาน คือมันก็มีเป็นบางส่วน แต่เป็นส่วนที่น้อยมากนะครับ การที่น้องจะมาทำงานที่อยู่แถวหน้า คือทุกอย่างต้องถูกต้อง เพราะว่าทุกคนน่ะจับจ้องตรวจสอบ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับโตของน้องนะครับ อันนี้คือจะเป็นเรื่องที่หนุ่มโจหรือว่าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะลำบากนะครับ ถ้าบ่เฮ็ด MOU ให้น้องหล่านะครับ ถึงอยากได้ปานใดนะครับน้องจะมีความสามารถปานใดมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ แล้วถ้าใส่พาสปอร์ตท่องเที่ยวนะครับ น้องก็บ่สามารถที่จะติดตามไปกับวงไล่ตลอด เพราะว่าอีหยังพี่น้อง เพราะว่าผิดกฎหมายนะครับ พาสปอร์ตท่องเที่ยวเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่ได้นะครับ ผิดกฎหมาย ถ้าตำรวจเห็นตำรวจจับคือต้องผิดกฎหมายสถานเดียวนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบใส่ในน้องสาวน้องหลาสาวลาวเนี่ยที่ไปออดิชั่นนะครับ ถ้าน้องใส่พาสปอร์ตท่องเที่ยว ซึ่งน้องทำงานอยู่เบื้องหน้าเป็นนักแสดง อันนี้คือเป็นไปบ่ได้นะครับ คือเป็นไปได้ยาก เลยเป็นไปได้ยากแฮงนะ คือถามว่าเป็นทำงานอยู่เบื้องหลัง อย่างเช่นเป็นคอนวอยบอเป็นหางเครื่อง เป็นแดนเซอร์ อาจจะพอได้นะครับ อาจจะพอได้นะครับผมได้ย้อนความเมตตาสงสาร ได้ย้อนเฮาสงสารกันนะครับ อยากซอยเหลือให้มีเงินจุนเจือ ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัว อันนี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับ แต่ว่าถ้าจะมาทำงานอยู่เบื้องหน้าเป็นไปบ่ได้นะครับ และหนุ่มโจก็บ่กล้าเว้าแบบนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเว้าแบบนี้ปั๊บมันจะเป็นการที่ปฏิเสธ หรือเป็นการที่ปฏิเสธหรือ FC ทางฝั่งลาวก็สิบ่สำบายใจนะครับ ว่าเป็นหยังคือบ่รับเป็นหยังคือต้องปฏิเสธในด้านข้อกฎหมายนะครับ ผมพี่น้องคือมันสิเป็นจังซี่นะครับ แล้วเพิ่นก็เงียบไปที่นี่กระแสตีกลับนะครับ ที่นี่กระแสตีกลับนะครับ คือจริงๆน้องหลาเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาที่สมเหมาะสมที่จะทำงานอยู่เบื้องหน้าเคนชื่นชมและเคนก็ดีใจภูมิใจที่คนลาวเฮาได้มาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ และได้มายืนอยู่บนเวทีอันดับต้นๆนะครับ แต่ว่าความเป็นไปได้มันก็ยาก อันนี้เราก็ต้องเข้าใจ ถ้าเป็นนักฮ้อง เป็นนักฮ้องแบบฟรีแลนซ์นะครับ เป็นนักฮ้องที่มีชื่อเสียงอาจจะเป็นแขกรับเชิญนะครับผมอันนี้บ่มีปัญหานะครับ อันนี้บ่มีปัญหา อันนี้คือจบเลยนะครับ แต่ถ้าสิมาสังกัด เป็นเรื่องที่ยาก ถ้าเฮาบ่เฮ็ด MOU แล่น MOU ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับพี่น้อง FC หลายๆคนนะครับเช่นกับภูมิใจเช่นกับประทับใจกับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ให้ความเมตตากับน้องหลาสาวลาวนะครับ บางคนก็ว่าเป็นหยังคือบ่รับเขาทำงาน เป็นหยังคือบ่ บ่ให้น้องเฮ็ด ให้น้องทำงานอยู่นี่ เป็นหยังคือบ่รับไว้ ทั้งๆ ที่น้องก็มีน้ำเสียงที่พอจะพัฒนาได้นะครับ คือมันก็หลายๆ อย่างนะครับพี่น้อง ก็คือเรื่องด้านข้อกฎหมายนะครับ อันนี้เคนก็เข้าใจ ถึงเคนจะเสียดายโอกาสตรงนั้นไปนะครับ แต่เฮาก็ต้องหันมาเบิ่งข้อกฎหมาย หันมาเบิ่งสิ่งรอบๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะครับ ก็ถือว่าหนุ่มโจก็ได้ตัดสินใจดีแล้วนะครับผม และก็ตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะครับผม พี่น้อง น้องหล่า เคนก็เชื่อว่าน้องหล่าก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่หนุ่มโจบ่รับในมื้อนั้นนะครับ สำหรับคำเว้าเหล่านี้นะครับผม เคนก็เชื่อว่าทางหนุ่มโจนะครับผม ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางท่านทนายเอ ก็น่าจะได้บอกกับน้องหล่าสาวลาวในมื้อนั้นแล้วนะ เคนคิดว่าจั่งซี้นะครับ น้องหล่าก็คงจะเข้าใจนะครับ แต่ว่า FC บางทีเพิ่นก็บ่ฮู้เบื้องต้นแม่นบ่พี่น้อง หนาเดิกส่ำใด เฮาก็ยังบ่เข้าใจนะครับ แต่เคนสิขออธิบายนะครับผม ในส่วนที่การเฮ็ดเวียกอยู่ไทย การที่เฮาทำงานอยู่ไทยจริงๆ นะครับผม ว่าข้อกฎหมายแบบใด เฮาสามารถเฮ็ดแบบใด และการดำรงชีวิตแบบใดนะครับผมพี่น้อง นะครับ หวังว่าพี่น้อง เคนก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับผม แล้วก็ให้พี่น้องไปสนับสนุนน้องหล่านะครับผม ในส่วนของโซเชียลของน้องหล่านะครับผม น้องก็เฮ็ดโซเชียลอยู่แล้วนะครับผมพี่น้อง เคนก็ดีใจ ก็ประทับใจ รู้สึกภูมิใจอีหลีพี่น้อง ที่พี่น้อง FC ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นให้การต้อนรับ ให้การสนับสนุนเคนเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งของคนลาวนะครับ ที่อยากจะเห็นนักฮ้องลาว ศิลปินลาว ได้มามีชื่อเสียง ได้มาขึ้นเวทีอันดับต้นๆ ขึ้นเวทีหมอลำฝั่งไทยหลายๆ คณะ ที่ว่าเป็นเวทีที่หลายคนก็ชื่นชมนะครับ แต่ว่าโอกาสนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่เฮาจะได้มาสังกัด เพราะว่าการเฮ็ดเอกสารนู่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ แต่ถ้าเป็นหางเครื่อง เป็นแดนเซอร์ เป็นคอนวอย มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับ เคนขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จนฮอดวินาทีนี้ เคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดี ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกๆ ท่านนะครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้แน่ก็แล้วกันนะครับผมพี่น้อง หวังว่าพี่น้องนะครับผมจะให้เคนส้นฮ่มเพิ่งบุญบารมีพี่น้องอีกต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ